ถังขยะแต่ละสีมีความหมายว่าอย่างไร วันนี้จเรช่างรู้มีคำตอบ สีแรกที่เราทำความเข้าใจกันก็คือสีเขียว หน้าตาถังขยะจะเป็นแบบนี้ ถังขยะสีเขียวอ่ะใช้สำหรับทิ้งขยะที่สามารถย่อยสลายได้เองในระยะเวลาอันสั้น เช่นพวกกิ่งไม้ มูลสัตว์หรือเปลือกผลไม้อย่างเงี้ย ก็คือทิ้งถังขยะใบนี้ วิธีการจัดการของมันก็คือ ควรที่จะใช้ถุงที่สามารถย่อยสลายได้เช่นกัน เพื่อลดมลพิษ สีต่อไปที่เรามาทำความเข้าใจกันนะคะ คือสีเหลืองจะหน้าตาเป็นแบบนี้จำง่ายๆคือเป็นขยะรีไซเคิลนั่นเอง จะทิ้งพวกขยะรีไซเคิลหรือขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง เช่นกระดาษ พลาสติก โลหะ หรือแก้วนั่นเอง วิธีการจัดการของมันนะคะ ถ้าเป็นไปได้คือล้างให้สะอาด และแยกประเภทให้ชัดเจนเพื่อง่ายต่อการจัดการ สีที่3นะคะคือสีน้ำเงินคือหน้าตาถังจะเป็นแบบนี้ ถังขยะสีน้ำเงินอ่ะคือถังขยะทั่วไปนั่นเอง ทั่วไปคือแบบขยะที่ย่อยสลายได้ยาก แล้วก็เหมือนแบบนำกลับมาผลิตใหม่แล้วมันจะไม่คุ้มทุนนั่นเอง เช่น โฟม ฟอยล์ ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ยเป็นต้น สีที่4นะคะคือถังขยะสีแดงคือหน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้ ถังขยะสีแดงอาจจะใช้ทิ้งพวกขยะอันตรายที่มีสารเคมีปนเปื้อน หรือขยะที่เป็นอันตรายต่อร่างกายหรือสิ่งแวดล้อมนั่นเอง เช่น พวกถ่านไฟฉาย หลอดไฟ ขวดที่บรรจุน้ำยาต่างๆ มา เช่น ขวดยาฆ่าแมลง และก็รวมไปถึงพวกของเสียทางการแพทย์ด้วย วิธีการจัดการของมันก็คือ เก็บแยกจากขยะอื่นให้ชัดเจน แล้วก็นำไปทิ้งที่จุดรับเฉพาะ เขาจะมีจุดรับเฉพาะที่รับขยะนี้เนาะ แล้วก็ข้อระมัดระวังก็คือห้ามให้มันแตกไม่งั้นเดี๋ยวสารเคมีมันระเหยออกมา ถุงต้องแข็งแรงแล้วก็แน่นหนามากๆนั่นเอง ถ้าใครกลัวจำไม่ได้ก็เซฟคลิปนี้เก็บไว้นะคะ ถ้ามีอะไรให้ทำอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย